ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ก่อนที่อาหารจานอื่นๆจะถูกนำมาวางบนโต๊ะผู้คนของตระกูลชิงก็ตักอาหารกินกันอย่างมีความสุขแม้จะมีบางคนตระหนักว่ามีอะไรแปลกๆปลอมปนมาอยู่ในจาน ผลของยานี้นั้นรุนแรงยิ่งแต่ก็ไม่ได้เป็นอันตรายต่อร่างกายของพวกเขาอย่างไรก็ตามหลายคนย่อมไม่อาจทนต่อผลของยานี้ได้แม้จะทานอาหารไปเพียงไม่กี่คำยานี้ต้องใช้เวลาอีกเล็กน้อยก่อนที่มันจะแสดงผลออกมาได้เต็มที่ มันอาจจะส่งผลตอนที่พวกเขาทานอาหารเสร็จแล้ว แม้ว่าพวกเขาจะได้รับผลของยานอนหลับนี้ชิงสุยก็สามารถกำจัดยานี้ในร่างกายของทุกๆคนได้ สิ่งเลวร้ายที่สุดที่อาจเกิดขึ้นกับพวกเขาคือการนอนหลับทั้งคืนก่อนที่จะตื่นขึ้นในตอนเช้า อาหารที่ชิงสุยทานลงท้องไปนั้นผลของยาที่แฝงมาได้ถูกทำลายลงไปทันที พิษได้ถูกกำจัดออกไปในทันทีเพราะร่างกายของเขาสามารถต้านทานต่อพิษได้เกือบทุกชนิดยิ่งไปกว่านั้นพลังธรรมชาติของเขาย่อมกำจัดยานอนหลับนี้ออกไปทันทีเมื่อมันเข้ามายังร่างกายของเขา พวกเขาให้เวลานานในการทานอาหารครั้งนี้เพราะเป็นกลุ่มคนจำนวนมากที่ทานอาหารร่วมกัน ท้องฟ้าในขณะนี้ยังไม่ได้มืดลง ทุกๆคนยังมีเวลามากมายในการทานอาหารและพูดคุยกัน บางคนชอบที่จะฟังคนอื่นพูดขณะที่ทานอาหารและบางคนอาจจะเล่นกับเด็กๆแทนที่จะพูดคุยกับคนอื่นๆเวลาผ่านไปอย่างช้าๆและชิงอู่เริ่มหลับเป็นคนแรกไม่มีใครอาใจอะไรเพราะเขายังคงเด็กนักและมักจะนอนหลับอยู่เสมอ อย่างไรก็ตามเมื่อเด็กๆทั้งหมดหลับไปหลายๆคนก็เริ่มตระหนักว่านี่เริ่มผิดปกติแล้ว หลังจากนั้นไม่นานหลายๆคนก็เริ่มวิงเวียนศีรษะและเริ่มมองไปที่คนอื่นๆด้วยความสับสน พวกเขารู้แล้วว่าอาหารพวกนี้มีสระอะไรแปลกๆและหันไปมองชิงสุยด้วยสีหน้าที่ตกตะลึง ชิงสุยบยักหน้าด้วยรอยยิ้มแต่หลังจากนั้นก็ส่ายศีรษะโดยที่ไม่ได้พูดอะไรสักคำ จากนั้นก็มีเสียงกลุ่มคนที่เดินขึ้นบันไดมา มีชายหนุ่มจำนวนหนึ่งอยู่ที่บันไดและชิงสุยก็รู้ได้ทันทีว่าพวกเขาเป็นผู้ปองร้ายที่ลอบวางยาครั้งนี้ ในตอนนี้เกือบครึ่งหนึ่งของตระกูลชิงได้รับผลของยานอนหลับนี้แล้ว ชิงสุยอุ้มชิงอู่ขึ้นมาอย่างรวดเร็วขณะที่เด็กคนอื่นๆหลับอยู่บนเก้าอี้ที่ทำจากหนังสัตว์ เก้าอี้นี้สบายอย่างยิ่งดังนั้นชิงสุยจึงปล่อยให้พวกเขานอนหลับอยู่บนเก้าอี้นี้ก่อน ห้าห้าห้า ชายหนุ่มที่เป็นผู้นำระเบิดเสียงหัวเราะออกมา ดวงตาของเขายังคงจ้องมองไปที่หญิงสาวที่นั่งหลับอยู่บนเก้าอี้ อีเย่เจี้ยนเกอร์ ชางไห่หมิงเยี่ยและตี้ชิงรู้สึกอึดอัดแต่ก็สามารถทนต่อผลของยาได้ แม้ว่าพวกนางจะไม่เป็นอะไรแต่ก็ยังคงนั่งนิ่งๆและเล่นตามน้ำไปก่อน พวกนางไม่ได้ขยับแม้แต่น้อยและไม่ได้ส่งเสียงใดๆออกมา พวกเจ้าเป็นใคร ชิงสุยขมวดคิ้วขณะที่เขามองกลุ่มของชายหนุ่มตรงหน้าเขา เจ้าไม่ต้องรู้หรอกว่าพวกเราคือใคร ผู้ที่เดินทางมากับเจ้าช่างน่าสนใจยิ่งนักชายหนุ่มมองไปยังชิงสุยก่อนที่เขาจะหันไปมองคนอื่นๆของตระกูลชิง รอยยิ้มของเขาชั่วร้ายอย่างยิ่งเมื่อเขามองไปยังคนอื่นๆในห้องนี้ เจ้าคือผู้วางยาพิษในจานอาหารนี้ใช่หรือไม่ ชิงสุยรู้ความจริงอยู่แล้วแต่ถามเพื่อหาข้อมูลให้มากขึ้น เจ้ารู้สึกเช่นไรตอนนี้ บอกข้ามาว่าพวกเจ้ามาจากไหนและพวกเจ้าคิดจะทำอะไรในอาณาจักรปราบฟ้า ชายหนุ่มยังคงยิ้มขณะที่ถามคำถามนี้ด้วยท่าทีที่สงบ ข้าแนะนำให้เจ้ามอบยาแก้พิษมาในตอนนี้ เจ้าไม่ควรมายุ่งเกี่ยวกับพวกเรา ชิงสุยยืนขึ้นและกล่าวกับพวกเขาก่อนที่จะนั่งลงและบอกเล่าอย่างโกรธเกรี้ยวต่อชายหนุ่มที่ยังคงยิ้ม ฮ่าฮ่าอย่ายุ่งกับพวกเจ้างั้นหรือ ไม่ว่าเจ้าจะเป็นใครตราบใดที่เจ้ามายังอาณาจักรปราบฟ้า เจ้าต้องทำตามกฎของพวกเราไม่มีผู้ใดที่ข้าซูหยางหลงทำลายไม่ได้หญิงสาวของเจ้านั้นงดงามหยดย้อยอย่างยิ่ง แม้ว่าหากข้าจะต้องตายเพราะพวกนางในคืนนี้ข้าก็ยินดีที่จะรับมัน คำขู่ของเจ้านั้นไร้ประโยชน์สำหรับข้า แม้ว่าเจ้าจะมีเทพเจ้าคอยช่วยเหลือ นั่นก็ช่วยเหลือเจ้าไม่ได้ในตอนนี้ ซูหยางหลงกล่าวอย่างตื่นเต้นขณะที่เขากัดฟันอยู่ ซูหยางหลงงั้นหรือ พวกเรามาจากเมืองหลวงของมหาทวีป เจ้าไม่กลัวงั้นหรือว่าข้าจะทำลายตระกูลของเจ้า ถ้าเจ้าทำอันตรายต่อพวกเรา ชิงสุยไม่ได้สนใจว่าตระกูลซูมีตระกูลขุนนางหรือนิกายใหญ่คอยช่วยเหลือ เขาใช้พลังทั้งหมดของเขาเพราะความโกรธไปยังซูหยางหลง ตอนนี้เขายังคงแซงว่ากำลังโดนยานอนหลับอยู่ดังนั้นจึงไม่ได้ขยับเขยื้อนใดๆ แต่เขาไม่คิดว่าจะได้เห็นชายหนุ่มผู้นี้ได้กลายเป็นปีศาจร้ายเสียแล้ว เขาหิวกระหายในราคะและความไม่รู้จักพอ เมืองหลวงของมหาทวีป ฮ่าฮ่าเจ้ามีอำนาจเพียงใดในเมืองหลวงของมหาทวีปพวกนางย่อมต้องตกอยู่ในเงื้อมมือของคฤหาสน์ปราบฟ้าแม้ว่าพวกเจ้าจะมาที่นี่เพื่อสร้างปัญหาใดๆและข้าคิดว่าเจ้าเป็นพวกตระกูลขุนนางที่หลบซ่อนตัวมาที่นี่ พวกเจ้าต้องออกจากเมืองหลวงของมหาทวีปและเดินทางมายังพื้นที่ที่ห่างไกลเช่นนี้ สุหยางหลงกล่าวอย่างมั่นใจเพราะเขากำลังคิดว่าชิงสุยไม่อาจต่อกรกับคฤหาสน์ปราบฟ้าได้ สุหยางหลงโล่งใจมากขึ้นเมื่อรู้ว่าชิงสุยและครอบครัวของเขามาจากมหาทวีปเมคามรกตชิงสุยรู้ว่าสุหยางหลงย่อมลดการระวังตัวลงเมื่อเขาบอกว่าเขามาจากเมืองหลวงของมหาทวีป เขาไม่ได้รับความรู้สึกดีใดๆจากชายที่น่ารังเกียจผู้นี้และเขาไม่อาจต่อกรกับชิงสุยได้เพราะเขาเป็นเพียงผู้ฝึกตนในขั้นแรกเริ่มระดับพลังปราณนักบุญพิโรธ ชายเสเพลที่อยู่ในขั้นแรกเริ่มระดับพลังปราณนักบุญพิโรธที่น่าจะมีอายุไล่เลี่ยกับชิงสุย ชิงสุยอยากรู้เรื่องตระกูลของเขาและพลังที่เขามี ไม่ว่ายังไงชิงสุยก็เข้าใจแล้วในตอนนี้ว่าไม่ทำไมจึงไม่มีกลุ่มคนจากมหาทวีปอื่นๆที่พยายามเข้ามายึดครองมหาทวีปเมคามรกตเหตุผลเพราะหลายๆคนรู้ว่ามีขุมพลังอำนาจมากมายที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในมหาทวีปแห่งนี้ พวกเขามันจะหบซ่อนในฉากหน้าอยู่เสมอแต่เมื่อต้องแสดงพลังออกมาพวกก็จะเผยพลังทั้งหมดออกมาเขาเข้าใจความซับซ้อนของอาณาจักรปราบฟ้าและขอบเขตของมหาทวีปเมคามรกตเช่นกัน อย่างไรก็ตามเขายังงงว่าเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นกับตระกูลชิงได้เช่นไร แต่มันก็ไม่สำคัญอีกต่อไป ชิงสุยได้ตัดสินใจที่จะตอบโต้ไม่ว่าพวกเขาจะมีพลังอะไรก็ตาม เขามีทักษะการต่อสู้ที่โดดเด่นและที่สำคัญเขามีปรสิตหนอนไหมในสระโลหิตที่ตั้งอยู่ในปราสาทแก้วในตัวของเขา หนอนตัวนี้แข็งแกร่งขึ้นแม้ว่ามันจะไม่ได้มีขนาดใหญ่ขึ้นก็ตาม แสงสีทองจากตัวมันนั้นงดงามและเปล่งประกายกว่าแต่ก่อน นอกจากนี้ชิงสุยได้พัฒนาด้านการสื่อสารกับหนอนตัวนี้ได้เพื่อเพิ่มความสัมพันธ์ของเขากับมันขึ้น สุหยางหลงยังมีโอกาสที่เจ้าจะหยุดในสิ่งที่เจ้าคิดจะทำ ส่งยาแก้พิษมาแล้วข้าจะปล่อยเจ้าไป ข้าจะไม่ขอให้เจ้ารับผิดชอบต่อเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ด้วย ชิงสุยตะโกนออกมาในขณะที่พยายามที่จะยืนขึ้น ไม่จำเป็นต้องตะโกนไม่มีผู้ใดกล้าเข้ามายุ่งหากข้าจะจัดการพวกเจ้าในอาณาจักรปราบฟ้า จากจะโทษก็จงโทษหญิงสาวรอบกายเจ้า พวกนางงดงามเกินไปและเจ้าไม่สมควรได้ครอบครองพวกนาง หญิงสาวมักนำปัญหามาให้เจ้าก็รู้ดี เจ้าควรตระหนักว่าวันนี้จะมาถึงในสักวันหนึ่ง สุหยางหลงเดินเข้ามาใกล้อีเย่ เยี่ยนเกอร์ที่อยู่ใกล้เขามากที่สุด หากเขาสามารถพิชิตหญิงสาวที่งดงามดุจเทพธิดาเช่นนี้ได้แม้ต้องตายมันก็คุ้ม แน่นอนหญิงสาวมักนำปัญหามาให้แต่เป็นเจ้าที่กำลังจะตาย ระหว่างที่เขาพูดเขาก็รู้สึกกระวนกระวายและหยุดแสดงละครทันที ชิงสุยกลับมาเป็นปกติและปาเข็มเหล็กกล้าเหมันไปยังจุดตันเถียนของศัตรู มีเสียงเบาๆเกิดขึ้นราวกับกระดาษที่ทะลุ จุดตันเถียนของพวกเขาระเบิดออกทันทีและตามมาด้วยเสียงกรีดร้องอันเจ็บปวด การทำลายจุดตันเถียนของพวกเขาก็เหมือนกับทำลายการฝึกตนของพวกเขา ไม่มีใครสามารถทนต่อความเจ็บปวดทั้งทางร่างกายและจิตใจเช่นนี้ได้ ร้องออกมาอีกสิข้าจะทำให้เจ้าหายไปตลอดกาล ชิงสุยกล่าวอย่างใจเย็นทุกๆคนต่างลุกขึ้นมานั่งยกเว้นพวกเด็กๆชิงสุยได้คำนวณวาลาเป็นอย่างดีด้วยผลของจี้หยกอินทนิลซึ่งไม่ใช่เพียงเครื่องประดับธรรมดาแต่ยังสามารถขจัดพิษได้อีกด้วยแม้ว่าจะไม่ได้ขจัดในทันทีสำหรับยาพิษที่ไร้สีไร้กลิ่นเช่นนี้ ผลของยาพิษนี้จะหายไปในเวลาประมาณหนึ่งก้านธูปในขณะเดียวกันชิงสุยก็สั่งให้พวกเขากลับไปที่ห้องของตนเองก่อน สุหยางหลงและสหายของเขากัดฟันแน่นและยังคงเงียบ หนึ่งในพวกเขากำหมัดแน่นและเสื้อผ้าเปียกไปด้วยเหงื่อราวกับเพิ่งขึ้นจากน้ำ ใบหน้าของเขาซีดเซียวและมุมปากของเขามีเลือดที่ไหลหยดออกมา วันนี้พวกเขาคงจบไม่สวยแน่และไม่มีทางที่ชิงสุยจะปล่อยพวกเขาไปง่ายๆชิงสุยมองหน้าสุหยางหลงที่มองมาที่เขาเช่นกันและกล่าวว่าบอกมาพวกเจ้าเป็นใครตอนนี้ถึงเวโลที่พวกเจ้าต้องเอ่ยปากแล้วพวกเราคือคนของคฤหาสน์ปราบฟ้าสุหยางหลงกล่าวอย่างไม่เต็มใจโดยปราศจากคำหยาบคาย เขามีความรู้สึกว่าชิงสุยย่อมสังหารพวกเขาทันทีหากพวกเขายังคงเล่ลิ้นต่อไป ชิงสุยหัวเราะเมื่อเขาเห็นสีหน้าที่เปลี่ยนไปของซูหยางหลง ชายผู้นี้กลัวความตายมากกว่าผู้ใดในห้องนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อซูหยางหลงพูดถึงคฤหาสน์ปราบฟ้า ชิงสุยก็นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะหันไปหาหญิงสาวทั้งสามคนด้านหลังเขาอีเย่เจี้ยนเกอร์ชางไห่หมิงเยี่ยและตีชิง คฤหาสน์ปราบฟ้าคือผู้ที่ปกครองอาณาจักรปราบฟ้าว่ากันว่าพวกเขาเป็นตระกูลเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาแต่โบราณแต่พวกเขาปิดบังตัวตนยิ่งนักจึงไม่รู้ว่ารายละเอียดอื่นๆเป็นเช่นไร ไม่ว่ายังไงพวกเขาก็อยู่รอดมาเป็นเวลานานในอาณาจักรแห่งนี้ ชางไห่หมิงเยี่ยบอกกล่าวทุกอย่างที่นางรู้เรื่องคฤหาสน์ปราบฟ้าต่อชิงสุยหมิงเยี่ยเจ้าคิดเช่นไรกับการสังหารพวกเขาและทำลายศพไปซะ ชิงสุยหันไปถามชางไห่หมิงเยี่ยคนเหล่านี้น่ารังเกียจจริงๆแต่การสังหารพวกเขาก็ดูโหดร้ายเกินไปในความคิดของข้าตี้ชิงกล่าวออกมาทันทีแล้วเจ้าจะให้ปล่อยพวกมันไปงั้นหรือ ชิงสุยกล่าวพร้อมกับขมวดคิ้วเอาอย่างนี้เป็นไงเจ้าหักแขนและขาของพวกมันและโยนมันลงไปจากชั้นนี้ตี้ชิงกล่าวขณะที่นางมองไปยังสีหน้าที่จริงจังของชิงสุยพูดได้ดีชิงเอ๋อข้าก็เขียดเช่นนั้นเหมือนกัน อย่าฆ่าข้าเลยข้าจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเจ้าโปรดปล่อยพวกเราไปเถอะสุหยางหลงขอความเมตตาด้วยท่าทีที่หวาดกลัวยิ่งนักคนอื่นๆก็ร้องอ้อนวอนด้วยเสียงที่ดังลั่น ในตอนนี้พวกเชื่อว่าชิงสุยย่อมต้องสังหารพวกเขาอย่างไร้ความปราณี ไม่สำคัญว่าคฤหาสน์ปราบฟ้าจะสามารถเอาชนะคนเหล่านี้จากเมืองหลวงของมหาทวีปได้หรือไม่ชะตากรรมของพวกเขาในตอนนี้ก็ตกอยู่ในกำมือของชายหนุ่มตรงหน้าเขา หูของชิงสุยได้ยินเสียงอะไรขึ้นมาก่อนที่เขาจะหันไปด้วยรอยยิ้มเสียงเท้าจำนวนมากขึ้นบันไดมาและตามด้วยคนจำนวนมากที่พุ่งมาหาเขาคนที่เป็นผู้นำของคนกลุ่มนี้คือชายชราที่สวมผ้าคลุมสีม่วง เขามีผมขาวทั่วศีรษะและและคิ้วหนาทึบเหนือในตาที่ปูดโปนของเขา มีจมูกใหญ่ที่ออกมาจากใบหน้าของเขา ด้านข้างของชายชราเป็นชายหนุ่มและชายชราที่เป็นเหมือนลิ่วล้อของชายชราผู้นี้ ท่านปู่ช่วยข้าด้วย เมื่อสุหยางหลงเห็นชายชราที่เป็นผู้นำเขาก็ร้องขอความช่วยเหลือทันที เขานอนอยู่ข้างๆชิงสุยไม่อาจขยับไปไหนได้ ผมของเขายุ่งเหยิงและใบหน้าของเขาซีดขาวราวกับกระดาษ มีเลือดหยดออกมาจากมุมปากของเขา สุหยางหลงมีใบหน้าที่น่าสังเวชยิ่งนักขณะที่เขายังคงนอนนิ่งอย่างสิ้นหวัง เจ้าเป็นใครกันเหตุใดเจ้าจึงมาทำร้ายหลานชายของข้า ชายชรามองชิงสุยอย่างโกรธเกรี้ยวปลดปล่อยรังสีอำมหิตและน้ำเสียงข่มขู่ออกมา หลานชายของเจ้างั้นหรือดียิ่งนักข้าไม่ต้องไปหาเจ้าแล้วหลังจากนี้มองลองคุยกันว่าเราจะจัดการกับหลานชายของเจ้าเช่นไร ชิงสุยนั่งลงอย่างไม่สนใจความเกรี้ยวกราดของชายชราซูสวยรู้เรื่องทุกอย่างเกี่ยวกับการกระทำของหลานชายของเขาไม่จำเป็นต้องดูสถานการณ์ตอนนี้ซูสวยก็รู้ทันทีว่าหลานชายของเขาได้ล่วงเกินชายหนุ่มผู้นี้และดูเหมือนเวลานี้ช่างเคร่งเครียดอย่างยิ่ง ยิ่งไปกว่านั้นหลานชายของเขายังถูกทำร้ายในโรงเตี๊ยมปราบฟ้าที่ตั้งอยู่ในอาณาจักรปราบฟ้าที่อำนาจของเขาดูแลทุกๆอย่าง ไม่ว่ายังไงซูโสยก็โกรธยิ่งนักไม่มีผู้ใดกล้าที่จะดูหมิ่นผู้อาวุโสสาม แห่งตระกูลซูในอาณาจักรปราบฟ้าดังนั้นใครจะคิดว่าเขาต้องมารับผิดชอบต่อการกระทำของหลานชายตนเอง ไม่ใช่ว่าหลานชายของเขาได้รับโทษมากพอแล้วงั้นหรือ แล้วเจ้าคิดจะทำอะไรกับเขากัน ซูโสยมองไปยังชิงสุยอย่างเย็นชา ค่อยๆลดรังสีอำมหิตของเขาลงช้าๆคฤหาสน์ปราบฟ้าไม่เคยกลัวใครและไม่เคยมีใครกล่าวกับเขาเช่นนี้มาก่อน ถ้าตัดสินใจว่าจะหักแขนและขาของพวกเขาและโยนลงไปจากชั้นนี้ เจ้าคิดเช่นไร ชิงสุยเงยหน้าขึ้นมองไปที่ชายชราและกล่าวอย่างใจเย็น เจ้ากล้างั้นหรือ ทันใดนั้นชายชราก็ตะโกนขึ้นและกระโจนไปหาชิงสุยด้วยความเร็วที่ไม่อาจมองเห็นได้ เขาเล็งไปที่ศีรษะของชิงสุยและง้างหมัดหวังจะสังหารในครั้งเดียว น่าเสียดายสำหรับชายชราที่ความเร็วของเขานั้นยังคงเชื่องช้าเกินไปในสายตาของชิงสุย ชิงสุยยังคงนั่งอยู่จากนั้นก็ตอบโต้ด้วยการเตะไปที่ชายชราทันที ลูกเตะพยัคฆ์คำรนสิ่งเดียวที่ชายชราเห็นตรงหน้าเขามือกรงเล็บของพยัคฆ์ที่ยาวประมาณหนึ่งเมตรพุ่งมาหาเขาอย่างรวดเร็วมีลูกเตะพุ่งมาหาเขาและตรงไปที่หน้าอกของเขาทันที ในท้ายที่สุดชายชราก็ตายไปจากการเตะเพียงครั้งเดียว ความจริงแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องที่แปลกประหลาดอะไร ชายชราเป็นคนเริ่มการต่อสู้ดังนั้นชิงสุยย่อมเตะสวนกลับไปเพื่อตอบโต้ ความแข็งแกร่งของชายชรานั้นมีไม่ถึงสอง ดาราซึ่งเปรียบดังมดปลวกเมื่อเทียบกับพลังของชิงสุย ลูกเตะของเขาทำลายอวัยวะภายในทั้งหมดของชายชรา หากชิงสุยใช้พลังทั้งหมดของเขาชายชราย่อมระเบิดออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย จากจุดสูงสุดระดับพลังปราณนักบุญพิโรธไปยังระดับพลังปราณจักรพรรดิความแตกต่างด้านพลังของพวกเขานั้นห่างกันราวกับฟ้ากับเหว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ